ขอแนะนำร้านเติมเกมสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ CookieLandShop นะครับ บริการเติมเกม One Punch Man และเกมออนไลน์ต่างๆ มากมายนานาเลยนะครับ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLandShop เท่านั้น เดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์เพจแล้วก็ไลน์แอดไว้ที่ใต้คลิปคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ NiceKung นะครับในเกม One Punch Man ครับในเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสิบหก นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะมาปลดรูนหัวใจอนันต์อัปเกรดนะครับ แล้วก็ทำการสุ่มตั๋วม่วงนะครับ การันตี แปดสิบ ใบนะครับใน ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ หกร้อยสิบหก ของผมเองของผมเองนะครับ โอเคมา เดี๋ยวพาไปดูกันที่รูนก่อนเลยครับผมนะสำหรับรูนนะ อ่ะ หัวใจนะอัปเกรดนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำการมีนะครับ แต่ว่าวันนี้คือเราจะทำการไปช้อปปิ้งนะครับ ในซื้อในร้านค้าแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ แล้วพร้อมกับการใส่เม็ดนะครับ มาดูกันนะครับว่าพลังของผมเนี่ยจาก ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ จะเป็นสักเท่าไหร่นะ โอเคมา เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการไปฟาร์มในด่านก่อนเลยครับผมนะ อ่า ฝึกฝนแดนมายาครับผมตรงนี้นะ โอเคไหนก็เลือกเลือกไปครับผมนะ โอเคแล้วเราก็ทำการซื้อรอบตรงนี้ครับสองรอบนะ นี่แล้วไปครับผมนะ กดทั้งหมดไปเลยนี่ครับผมนะ เพราะว่าเราต้องการเอาเม็ดตรงนี้นะครับ ไอคริสตัลมายานะครับทำการไปแลกเม็ดนะครับในร้านค้านะ โอเคมา เดี๋ยวขอฟาร์มแป๊บนึงนะครับตรงนี้นะ โอเค อันสุดท้ายเรียบร้อยผมนะ รับมาผมนะสี่สิบสี่อันนะครับตรงนี้นะกลายเป็นห้าสิบสี่อันนะครับ ซึ่งผมทำการจะไปช้อปปิ้งนะครับในร้านค้านะ อ่ะ market ครับผมนะโซนลดราคา แล้วไปที่คำว่าสัปดาห์นะครับตรงนี้นะ ซึ่งเราจะทำการซื้อแพ็คนะครับในมูลค่า อ่าพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับสองแพ็คนะ ก็กลายเป็นประมาณเท่าไหร่อ่ะร้อยกว่าอันนะครับตรงนี้นะ ไปผมนะ ได้เพชรหนึ่งพันได้ตั๋วสุ่มเสบียงรูนะครับสิบใบนะ ตังหนึ่ง เอ็ม อ่ะ จัดไปผมนะแพ็คแรก โอ้โหเนี่ยผมนะไปสิบสี่อ่ะ อีกหนึ่งแพ็คผมนะจัดมา อือหือโอเคผมนะกลายเป็นร้อยสิบสี่อัน โอเค ตอนนี้ปองส้มเหลือเท่าไหร่เนี่ย ปองส้มนะครับเหลือทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปองนะครับ เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวขอช้อปปิ้งไอ้นี่หน่อยแล้วกันครับผมนะ โอเคอ่ะ จัดไปผมนะนี่คือผมช้อปปิ้งทุกวันนะครับสลับรายวันนะครับ เพราะว่าเราทำการจะเก็บเพชรสีสันนะครับ ไปทำการแลกอ่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าแลกแลกอันนี้ผมนะแลกไอไอสนามแรงบิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันใช้ทั้งหมด เก้าสิบ อันนะครับ เราจะต้องใช้เวลาในการเก็บเนี่ย ประมาณ สี่สิบ กว่าวันนะครับ ถึงจะครบไอเก้าสิบ อันนะครับ เพราะว่าตีไปวันละสองอันเนาะก็คือน่าจะหมดประมาณเกือบเกือบหมื่นบาทนะครับ ดีกว่าแบบเราไปซื้อแพ็คนะครับ เรามาแลกไอ้ตรงนี้นะครับสองร้อยสี่สิบ อันนะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มนะครับ ตรงนี้นะ เราก็เลยแบบเออค่อยๆไปดีฝ่า โอเคมาครับผมนะ หัวใจอนันต์อันติ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพลังเราจะเด้งสักเท่าไหร่นะ จัดมาผมนะ หัวใจอนันต์อัปเกรด โอเค แล้วก็เหลือคริสตัลนะครับยี่สิบสี่อันนะครับ ก็ทำการแลกอัญมณีให้ผมนะ อันละสิบสองเหรียญ โอเคผมนะ คืบหน้านะ แล้วก็อีกหนึ่งอันครับผมนะ กันชน โอเค มา ไปผมนะ รูน หมาผมนะหัวใจนั้นอัปเกรดเนี่ยผมนะซึ่งมันจะทำให้กาโลของเรานี่คือโหดกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าคือมันจะได้เป็น เอช พี ผมนะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือก็รวมกันนะครับกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมทีคือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคมาซึ่งตัวอย่างที่มันขึ้นนะครับก็นี่ครับผมนะหนึ่งดาว เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะสองดาวอัตราต้านทานนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะสามดาว เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ดาวผมนะบล็อก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ห้าดาวผมนะผลต้านทานทั้งหมดบวก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นะโอเคไปผมนะปลดไปผมนะขึ้นมาอีกแสนสี่ตอนนี้ผมนะยี่สิบสี่ล้านแปดแสนละ มาผมนะ ได้เวลาผมนะฝังเม็ดฝังในหน่อยแล้วกันนะผมนะ นี่ไงผมนะอัญมณีคืบหน้า ฝังไปผมนะ อีกหนึ่งล้านโอ้โห อ่ะต่อไปผมนะเม็ดที่สองครับผมนะเป็นอัญมณีครับผมนะกันกันชนนะ ใส่ไปผมนะอีกหนึ่งล้านนะครับโอ้โหแล้วพลังเรากลายเป็นอ่ายี่สิบเจ็ดล้านนะครับตรงนี้นะ นี่เป็นไง อีกนิดนึงนะครับเราจะขึ้นสามสิบล้านแล้วนะครับคิดว่าอ่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะขาดอีกประมาณสามล้าน โอ้แล้วสามล้านนี่คือผมจะไปดันยังไงวะเนี่ยและอันดับหนึ่งครับผมนะกลายเป็นคุณอีซี่แมนครับผมนะสามสิบแปดล้านเก้าแสนนะอันดับสองครับผมแล้วเป็นคุณซันนี่ผมนะสามสิบแปดล้านเหมือนกันแต่ว่าคือพลังเลขหลักเขานี่คือห่างกันนิดเดียวนะครับตรงนี้นะเหมือนกับว่าคุณอีซี่แมนนี่คือจะเปิดพลังแบบว่าข่มขู่คุณซันนี่นะครับตรงนี้นะ โอเคมา อ่าตั๋วม่วงครับผมนะการันตีน่าจะมาแล้วแหละเดี๋ยวผมขอเปิดไอ เปิดนี่ก่อนแล้วกันผมนะ โอเค ตั๋วม่วงนะครับเรามีอยู่ทั้งหมดกี่ใบไหนผมดูแป๊บนึงนะตั๋วม่วงเรามีอยู่ทั้งหมดอ่าสี่ใบครับผมนะแต่ว่าคือเราจะเอาการันตีเลยแล้วกันนะครับตรงนี้นะ อ่านี่ผมนะเป็นการันตีครับผมนะเจ็ดสิบทับแปดสิบนะครับแต่ว่าคือเราแลกได้ตรงนี้ผมนะ อ่ะแลกได้สี่ครับผมนะแลกมาแล้วครับผมนะ ไอเศษนี่คือช่างมาแล้วกัน โอเคแล้วมันขาดสองใบอะผม อ่า สองใบ แพ็คนี้โหมันได้สามใบเหรอ คุ้มไหมเนี่ย สามร้อยกว่าบาทนะครับได้เพชรแล้วก็ได้ตั๋วแดงหกใบนะอืม อ่ะจัดไปผมนะ โอเคมาเราไม่อยากเสียแบงค์ไม้เขียวนะ มาดูกันนะครับว่าสิบตั๋วม่วงของเราเนี่ยมันจะดูดเลทหรือว่ามันจะได้พิกอตนะครับถ้าเกิดได้หินพิกอตนี่คือเราก็จะน่าจะพลังเกือบเกือบสามสิบล้านได้นะครับถ้าเกิดเราได้ปลูกอ่าปลูกพิกอตนะครับตรงนี้นะเพราะว่าคือพิกอตเรายังไม่ได้ปลูกนะครับระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับตรงนี้นะนี่ถ้าปลูกนี่คือน่าจะประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าล้านได้นะครับตรงนี้นะ โอเคมา ได้เวลาผมนะ จัดมาการันตีตั๋วม่วง อย่าทำให้นักครูผิดหวังนะครับตรงนี้นะ ขอเลยแล้วมาผมจังหวะนี้โอ้โหไม่กระตุกเลยอ่ะ ขอสักสองทองได้ไหม สองทองมาหินพัฒนาแถมก้อนหนึ่งมาจังหวะอุ้ยสองสองทองว่ะจังหวะนี้มาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรเออเอ้ยโอ้โหแล้วเป็นตัวละครนะอะไรเนี่ย โอ้แล้วเป็นกระบองเหล็กครับผมนะ มาทำไมว่ามีแล้วนะครับ กระบองเหล็กนะ หินพิกก๊อตหินพิกก๊อตอึ๊บ โอเคครับผม โอเค โอเคครับผมแล้วถือว่าไม่หลุด rate นะครับ ตรงนี้นะ เออ อ่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเรามีหินพัฒนาคิโลนะครับ อยู่ทั้งหมดสองเม็ดนะ อ่า แล้วเรามีกล่องเลือกนะครับอีกหนึ่งเม็ดนะครับ กลายเป็นสามเม็ดนะ แต่ว่าคือเรายังขาดอยู่นะครับอีกหนึ่งเม็ดนะ ซึ่งผมคิดว่าเนี่ย ผมน่าจะเปิดไอ ตั๋วแดงไหมเดี๋ยวผมขอทุบตั๋วแป๊บนึงนะ อ่ะเพชรมา โอเคผมได้เพชรมาอีกพันสองนะ อ่าอ่ะรับแดงมาผมหนึ่งใบนะ กลายเป็นร้อยหกสิบเก้าใบ ผมว่าผมน่าจะเปิดตั๋วแดงนะครับ ให้มันครบสองร้อยยี่สิบใบนะครับ ตรงนี้นะ ให้มันจะได้ทำการเลือกหินพัฒนาครับอีกหนึ่งก้อนนะ เราจะได้ทำการปลุกพิกก๊อตกัน อ่า มีแพ็คไหมเนี่ย อ่ะแพ็คนี้ผมนะ จัดมา โอเค กลายเป็นร้อยเจ็ดสิบสี่ใบ อู้มันก็ขาดเยอะอยู่เหมือนกันนะ แพ็คนี้เราควรซื้อไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูปองอยู่ขอดูปองแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ปองเราเหลืออยู่ทั้งหมด อ่า เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเก้าปองนะครับ ก็ประมาณ โอ้โห ไม่ ปองหมดว่ะ เดี๋ยวค่อยไปเติมเพิ่มแล้วกันนะครับ กับร้าน CookieLandShop นะครับ ตรงนี้นะ ผมก็ได้ทำการไปเติมมาประมาณ หกเจ็ดร้อย ปองนะครับ ก็คือหมดตูดเลยครับผมตรงนี้นะ อ่ะ หกสิบเก้าบาทรายวัน จัดมา โอ้โห เย็ดเคแม่งให้เพชรทุกวันเลย โอ้โห ผมไม่ได้ตั๋วดำเลยนะครับ จากไอ้ หกสิบเก้าบาทใจหมาของมันนะ เออ อ่ะ เราเหลือสิบห้าปองนะครับ ก็ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะ โอ้โห ก็เดี๋ยวค่อนอาจจะเป็นคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับสำหรับการเปิดตัวแดงนะครับ เพื่อทำการปลุกตื่นพิกก๊อตนะครับ ระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับ มาอยู่ในการครอบครองนะ เพราะว่าเรานี่คือน่าจะได้พลังพุ่งอีกนะครับ พอสมควรนะครับสำหรับอ่าตรงนี้นะ เพราะว่าคือมันปลุกทีนี่คือ พลังมันแบบ พุ่งแล้วผมนะสำหรับไอ้เจ้าพิกก๊อตนะ ก็คือน่าจะ โอเคผมนะ พลังน่าจะได้ขึ้นอีก โอเคอ่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่ได้มีกิจกรรมอัพอะไรอัปเดตมากมายนะครับสำหรับในตัวเกมนะ แต่ว่าก็ก็ก็มีแพ็คเข้ามานะครับสำหรับ อ่าละอะไรเนี่ยระลึกฤดูใบไม้ครับผมนะ ก็ได้เป็นรูปร่างกาวโลนะครับ ถาวรนะครับ ในราคาสามร้อยสิบเก้าบาทนะ เนี่ยผมนะ ของนี่คือก็ได้เพชรนะครับพันกว่าก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ในราคา สามร้อยนะครับ ได้รูปร่างกาโลถาวรเอาไปเดินเล่นก็ถือว่า สำหรับผมผมว่าก็ก็คุ้มนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่แหละ โอเค ส่วนที่เหลือนี่คือก็กิจกรรมเดิมๆครับผมนะ แล้วซึ่งนี่ครับผมนะ อ่า วันพรุ่งนี้นะครับ อาวุธเฉพาะของกาโลนะครับ จะทำการเข้ามาให้สุ่มนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ของทุกคนนะครับ ตรงนี้นะ ก็กลายเป็นผ้าคาดหัวของนักล่านะครับ ตรงนี้นะ เออ ซึ่งเรานี่ก็ได้ทำการเตรียมตั๋วอาวุธไว้นะครับ ประมาณ แปดสิบหก ใบนะครับ ซึ่งผมนี่คือก็พร้อมสุ่มนะครับ ใครที่พร้อมสุ่มก็อย่าลืมคอมเมนต์มาดกมาบอกกันด้วยครับผมตรงนี้นะ อ่ะแล้วส่วนอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับการทำการโล part สองผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะไม่ได้ทำแล้วนะครับเพราะว่าคือผมไปดูช่องพี่เต่าเชมาคือเกมมันเหลี่ยมนะครับมันมันไม่แจกหินพัฒนานะครับในไอที่แพ็คซื้อนะครับสำหรับสี่สัปดาห์นะเออผมก็คิดว่าแบบเออเกมมันแบบมันจะแจกสักแบบ สองสาม เม็ดนะครับในที่แบบให้ซื้อเพชรนะแต่ประเด็นก็คือแม่งไม่แจกมันให้แค่เม็ดเดียวนะครับในหน้ากิจกรรมของมันนะโอ้คือแบบ โอ้ยจบแล้วนะกาโร่ part สองอุตส่าห์วางแผนไว้สรุปก็คือเรียบร้อยผมนะเก็บเขาเรียกเก็บผ้ากลับบ้านแล้วก็ผมจังหวะนี้นะ <laughs> โอ้โห อุตส่าห์จะได้ part สองแล้วแต่แทนนะครับฟรีๆนะแต่วงการเกมแม่งเหลี่ยม ดันทำให้แบบโอ้โหเราแบบไม่ได้ part สองเลยนะครับตรงนี้นะ โอเคอากาโร่ของเราผมนะพลังหกล้านหกแสนนะครับตรงนี้นะเลือดนะครับอยู่ที่ห้าล้านอ่าเจ็ดแสนหรือเปล่าเนี่ยห้าล้านเจ็ดหมื่นนะครับตรงนี้นะซึ่งก็เดี๋ยวไปลอง test กันหน่อยแล้วกันนะครับในอ่ะลาประลองสักหน่อยครับผมนะ อ่า เราสู้พี่โปเต้ไม่ไหว เดี๋ยวผมขอลองสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับว่าจะไหวหรือยังนะ มา ไหวหรือยัง โอ้โหก็ยังไม่ไหวครับผมนะ <laughs> โอ้พี่โปเต้นี่คือ เฮ้ยโหดเกินนะพี่ชายนะ เอออ่ะไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับผมนะก็ค้ำข้ามไปแล้วกัน แต่คิดว่าน่าจะหาไม่มากนะครับสำหรับตรงนี้นะ อ่ะจะขอเราไปตีระดับหกแล้วกันนะครับเป็นลูกเกียวของเราครับผมนอตตี้นะ มา นอตตี้ขยี้ใจครับผมนะขอนวดลูกเกียวหน่อยละกัน หมาผมจังหวะนี้คือทีมก็คล้ายๆกันนะครับตรงนี้นะก็ต่างกันแค่ด้วงกับอัศวินนะครับแค่ตัวเดียวนะนอกนั้นก็คือเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกตัวละคร แล้วมาผมนะให้คุณได้เปิดก่อนนะครับจากเกียววิ่งครับผมว่าเตะก้านคอกาโร่ไป มาแล้วใส่เป็นกลยุทธ์ครับผมนะสายอาวุธหรือเปล่า มา แล้วจังหวะนี้ผมนะพี่ก๊อฟผมนะทำการอมแล้วดูดครับผมนะ ย่ำไปผมนะหนึ่งล้าน damage แล้วระเบิดไปผมนะโอ้โหระเบิดตายแล้วผมนะแล้วกาโร่ผมนะสามเป้าหมายล่าไปผมนะ โอ้โหร้อยห้าสิบสี่ล้าน damage ครับผมนะหงายสลบเหมือนยกตี้เหลือแค่กาโร่กับอัศวินอ่ะแล้วกาโร่ของนัตตี้ผมนะยับมาหนึ่งหมัด โอ้โหสิบเอ็ดล้าน damage นะครับตรงนี้นะก็ถือว่ายังไม่ค่อยเข้านะครับสำหรับอ่านอตตี้นะ อ่ะเด็กดอกชิบะไปผมนะหนึ่งล้านห้าแสน แล้วมาจังหวะนี้ผมนะเฮไฟเฟมผมนะ ยัดไปเผาไหม้ผมตรงนี้นะมีทั้งเผาไหม้นะครับมีทั้งกัดก่อนนะครับตรงนี้ก็คือเขาโดนรัวๆนะครับจังหวะนี้นะ อ่ะแล้วชิบะไปหนึ่งทีผมนะหนึ่งแสน damage โอเคแล้วไปผมนะอาชูล่าคาบุโตะผมนะแยบไป แปดสิบแปดล้าน damage หรือว่าแปดล้าน damage นะครับไม่แน่ใจนะ โอเคมาอัศวินปาดมาผมนะสิบล้าน damage ผมนะไอ ไออะไรวะเฮฟวีเฟมผมนะล่วงไปเลย มา turn ที่สองครับผมนะเกวินนะผมนะเตะก้านคอไปหนึ่งทีมาอื จังหวะนี้ผมนะติดไม่ย่อท้อติดอะไรกันรัวๆผมตรงนี้นะ อ่ะพี่ก้อผมนะอมแล้วดูดอีกหนึ่งทีครับผมนะโอ้โหอ่ะอัศวินตายไหม อัศวินตายเกิดเรียบร้อยผมนะปาดมา เออมา แล้วจังหวะนี้ผมนะกาโลผมนะปล่อยหมัดผมนะสามเป้าสองเป้าหมาย โอ้โหร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน damage นะครับไออัศวินหงายไปเลยนะ โอ้โหแล้วผมบอกเลยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับอาวุธกาโลเข้านี่คือผมจัดอย่างแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า damage ของมันเนี่ยมันจะหนักขึ้นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับไอ้เจ้ากาโลนะเออผมก็อยากเห็น damage ของมันเหมือนกันนะครับว่า damage หลังมีอาวุธเฉพาะสามดาวเนี่ยมันจะหนักขึ้นสักเท่าไหร่เพราะว่าเดิมทีนี่คือมันก็แบบมันสุดอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะไอ้เจ้ากาโลนี่คือมันโหดมันถึกมันอึดมันแรงนะครับตรงนี้นะสะท้อนแรงด้วย อ่ะยับไปผมนะยี่สิบล้าน damage โอ้โห แล้วจังหวะนี้ผมนะน็อตตี้ปาดมา เก้าแสน damage นะครับยังไม่เข้าเท่าไหร่นะ แล้วมาผมนะ turn ที่สามของผมนะ เกวินของผมนะทำการบทขยี้ใส่เจ้าเกลเอ้ใส่ไอ้เจ้ากาโลผมนะ โอเค แล้วไปผมนะพี่ก๊อฟผมนะอมแล้วดูด ย่างไปผมนะสามล้านห้าแสน แล้วจังหวะนี้ผมนะอัศวินตายเกิดปาดมา ล้านสาม และจังหวะนี้ผมนะกาโลผมนะปล่อยหมัดไปผมจังหวะนี้ โอ้โหร้อยสิบสองล้าน damage นะครับก็ถือว่า แรงเอาเรื่องนะครับสำหรับกาโลแล้วนะอืมเพราะว่าก็ถือว่าปั้นได้ยังไม่สุดนะครับตรงนี้นะเพราะว่าเราเนี่ยยังเจาะทางหน้าของตัวทักษะนะครับยังไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมพาดูครับผมนะว่าผมยังเจาะไม่ครบจริงๆนะ ถ้าเจาะครบเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะเก่งได้มากกว่านี้นะครับสำหรับกาโลนะเออเราคือเรายังปั้นไม่สุดไงก็เลยอาจจะแบบเอ้ยมันยังแบบไม่สุดมากเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะ โอเคแต่แค่นี้ก็ถือว่าโคตรแรงแล้วครับสำหรับกาโลนะแค่นี้ก็ตึงแล้วแหละ อ่ะโอเคไป เดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามแล้วครับผมนะก็คือน่าจะตีกันประมาณนี้แหละ โอเค มา ข้ามแล้วผมนะก็ชนะนอตตี้ได้ผมตรงนี้ก็คือชิวๆนะ โอเค มา กาโร่ผมนะผมยังปั้นไม่สุดเพราะว่าทักษะนะครับแผ่นตรงนี้ผมนะ เนี่ยผมผมคือยังไม่ได้เจาะอีกสองแผ่นนะครับสำหรับกาโร่นะครับแต่ว่าหน้าหนึ่งนี่คือเจาะครบแล้วนะสำหรับทักษะเนาะหน้าสองนี่คือเจาะไปแค่หนึ่งแผ่นนะครับตรงนี้นะอีกสองแผ่นนี่คือน่าจะต้องไปหากราฟดาวผมนะอีกนิดนึงนะครับประมาณอ่าโอ้มันใช้ประมาณสามสิบใบก็ขาดอีกประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณโอ้ก็เยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้นะประมาณยี่สิบเจ็ดใบได้โอ้โหเราจะหายังไงครับผมตรงนี้นะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก็คือมาเสียเงินให้ดูนะครับใครที่ชอบคลิปการเสียเงินก็อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ถึงสักประมาณอ่าร้อยห้าสิบไลค์ด้วยครับผมนะผมจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูครับผมนะ โอเคใครที่อยากเห็นผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งห้าศูนย์หรือว่าเซิร์ฟเวอร์หกร้อยหกสิบหกของเราเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ครับผมนะ โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย